ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูหนิงอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้คุณตากับคนงานก็กำลังจัดเตรียมหญ้าให้กับลูกค้านะคะ สำหรับเช้านี้เป็นการจัดเตรียมพันธุ์หญ้าซิกแนลนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะ ก็ลูกค้าก็จะมารับในช่วงเช้านี้นะคะ วันนี้ก็มีลูกค้าอยู่สองรายนะคะ ที่จะมารับพันธุ์หญ้าซิกแนลของเรานะคะ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นพันธุ์หญ้าที่แก่จัดเลยนะคะ อาจจะเสียงดังไปนิดนึงนะคะ หนิงก็มารีวิวให้กับคุณลูกค้า ได้ดูกันนะคะว่า ทางเรากำลัง ตัดจัดเตรียมพันธุ์หญ้าให้กับลูกค้า ของวันนี้ ซึ่งเมื่อเช้าฝนก็ตกลงมานะคะ ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมนะคะ อันนี้ให้เห็นกัน สดๆเลยนะคะ วันนี้จัดเตรียมหญ้าเกือบหนึ่งตันนะคะ ให้กับลูกค้าตอนนี้หนิงก็จัดคิวลง ให้ลูกค้ามารับหน้าสวนนะคะ สำหรับลูกค้าที่ต้องการออเดอร์ให้หนิงจัดส่งเคอรี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์หญ้าซิกแนลหรือพันธุ์หญ้าแพงโกล่าก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าต้องการมารับหน้าสวนนะคะ ติดต่อหนิงเข้ามาเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับวันนี้หนิงมาอัปเดตให้กับ ทุกท่านได้ชมกันเพียงเท่านี้นะคะ พบกับหนิงอีก นะคะ อีกทีก็เดี๋ยวหนิงจะมาอัปเดตให้กับลูกค้าได้ดูเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ